เรื่องของกรณีพรรคก้าวไกลอย่างที่เรารายงานไปก่อนหน้านี้ว่าพรรคก้าวไกลเขาแบ่งเป็นสองสาย
ครับ
สายของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคเนี่ยขึ้นไปที่ภาคเหนือส่วนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเนี่ยเขาเดินทางไปที่ภาคอีสานนะครับแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วคุณพิธาเนี่ย ไปพร้อมกับคณะคือมีคุณอภิชาติสิริสุนทรคุณเบญจาแสงจันทร์คุณสุประโชติชัยสัตย์ คุณภัคมลหนุนานันท์คุณรักชนกศรีนอกนี่เป็นบรรยากาศวันสุดท้ายเมื่อวานนี้ก่อนที่เขาจะเดินทางกลับกรุงเทพเนี่ยคุณพิธาไปร่วมทำบุญรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุที่วัดกู่ประภาชัยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เป็นการส่งท้ายก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครทีนี้มันมีประเด็นสำคัญฮะมีนัยยะทางการเมืองคือที่คุณพิธาไปพูดสื่อสารกับชาวบ้านเอาไว้
ครับ
ว่าหลังจากนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง
ครับคุณพิธาบอกว่า บอกกับพี่น้องประชาชนว่าตลอด 3 วันที่ได้ร่วมเล่นน้ำสงกรานต์และพบปะพี่น้องชาวอีสานเนี่ยทั้งที่จังหวัดหนองคายอุดรธานีแล้วก็ที่ขอนแก่นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากครับแต่ว่าต่อจากนี้เนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยก็คงถึงเวลาที่ชีวิตทางการเมืองของตัวเองเนี่ยจะเข้าสู่ช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มจากคดียุบพรรคก้าวไกลที่กำลังดำเนินอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญซึ่งอาจนำไปสู่การตัดสิทธิตนในการเป็นผู้แทนราษฎรเชื่อว่าคำวินิจฉัยออกมาไม่เกิน 1 เดือนต่อจากนี้ และนี่อาจจะเป็นสงกรานต์ครั้งสุดท้ายของตนในฐานะผู้แทนราษฎรครับ
นี่แหละฮะประโยคสำคัญอาจจะเป็นสงกรานต์ครั้งสุดท้ายในฐานะสสและก็ยังพูดถึงกำลังใจจากพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ คุณพิธาบอกว่ากำลังใจเหล่านี้เนี่ยเปรียบเสมือนลมใต้ปีกที่คอยพยุงให้เขาเนี่ยแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยสู้ต่อไปอย่างเข้มแข็งในสถานการณ์ที่ยากลำบากอีก1เดือนต่อจากนี้และหวังว่าพวกเราจะชนะเพื่อให้ครั้งต่อไปที่กลับมาหาพี่น้องประชาชนเนี่ยจะยังกลับมาในฐานะพรรคก้าวไกลและผู้แทนราษฎรเช่นเดิมและถ้าเป็นไปได้ในอีก3ปีข้างหน้าเนี่ยก็อยากจะกลับมาในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยด้วยครับ
ซึ่งตรงนี้มัน ค่อนข้างซับซ้อนนะคุณผู้ชมฮะคือด้านหนึ่งคุณพิธาก็เหมือนกับจะยอมรับว่ามีโอกาสที่จะถูกยุบพรรค
ครับ
แล้วก็หลุดจากการเป็นสสถูกตัดสิทธิทางการเมืองแต่อีกมุมหนึ่งก็แอบหวังเหมือนกันว่าอาจจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งหน้าคือถ้ารอดคดีแล้วก็อาจจะกลับมาในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยด้วยอันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ทางเพจ
ครับ
Facebook ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เขาก็ได้มีการรวบรวมภาพที่คุณพิธาเดินทางไปที่ต่างๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่ฮะสงกรานต์ to remember ภาพที่ไปพบปะประชาชนที่ต่างๆตั้งแต่วันที่ไปตรวจหมอชิดใช่ไหมฮะกับคุณสุพนัสแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเดินทางไปตามจุดต่างๆ
ครับ
12 เมษายนขึ้นเหนือไปนอกโปรแกรมหน่อยไปลำพูนเชียงใหม่แล้วหลังจากนั้นก็ตะเวนอีสานนะครับ
ครับ
13 เมษายนหนองคายอุดร 14 เมษายนอุดรธานีขอนแก่นก่อนจะปิดท้าย 15 เมษายนที่ขอนแก่น คือคุณพิธาก็ย้ำว่าหลังจากนี้ประมาณ 1 เดือน คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญจะออกมา นั่นก็แปลว่าถ้าเอาในฐานะสสคุณพิธาจะเหลือเวลาในการเคลื่อนไหวในบทบาทสสถ้าตามไทม์ไลน์นี้และถ้าถูกยุบพรรคก็เพียงแค่ประมาณ1เดือนเท่านั้น
ครับ
โอกาสที่จะไปพูดอะไรในสภามันจะไม่เกิดแล้วคุณผู้ชมฮะเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงปิดสมัยประชุมสภา และสมัยประชุมสภาต่อไปจะเปิดเดือนกรกฎาคม ถ้าคำวินิจฉัยมันออกมาก่อนซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นสักประมาณต้นเดือนมิถุนายน
ครับ
แปลว่าคุณพิธาจะไม่ได้พูดในสภาแล้วเหมือนที่คุณพิธาไปทิ้งท้ายไว้ตอนอภิปรายมาตรา 152 โดยไม่ลงมติและเป็นคนพูดปิดคนสุดท้ายเนี่ยบอกว่านี่อาจจะเป็นการพูดในสภาครั้งสุดท้าย ทีนี้ถามกันต่อว่าแล้วถ้ามันเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองคือถูกยุบพรรคถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจริงๆคุณพิธาจะไปทำอะไรเจ้าตัวเคยมาคุยกับอาจารย์ศิโรตม์
ครับ
คล้ามไพบูลย์ไว้ในรายการมีเรื่องมาเคลียร์ by ศิโรตม์ทางช่อง YouTube มติชนของเราคุณพิธาเคยบอกตอนหนึ่งบอกว่าคุณแม่เคยอยากให้บวชให้
ครับ
ก็แปลว่าคุณพิธาจะไปบวชหรือเปล่าแต่ถ้าดูไทม์ไลน์ทางการเมืองนะฮะคุณพิธาเคยบอกว่ายังไงก็อยู่ช่วยพรรคต่อไปก่อนแม้ว่าไม่มีสถานะสสแล้วก็คงอย่างน้อย
อืม
ให้ผ่านศึกการเลือกตั้งท้องถิ่นคือนายกอบจ.ในต้นปีหน้าหรือไม่
ครับ
ถ้าถูกยุบพรรคตัดสิทธิ์นะฮะแล้วผ่านตรงนั้นไปอาจจะเป็นเรื่องของการบวชให้คุณแม่หรือไม่
อืม
แล้วต่อไปก็อาจจะเป็นฝันที่ไกลกว่านั้นเช่นเจ้าตัวเคยบอกว่าเคยฝันไว้เหมือนกันอยากจะเป็นเลขาธิการองค์การสหประชาชาติหรือ
ครับ
UN หรือไปทำงานองค์การระดับชาติอันนั้นเป็นเส้นทางของคุณพิธาที่จะเกิดขึ้นต่อไปแต่ที่อยากให้จับตากันก็คือว่าถ้าเอาไทม์ไลน์ที่คุณพิธาบอก1เดือนสุดท้ายในฐานะสสหลังจากนี้คุณพิธาจะเคลื่อนไหวอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุดติดตามหลังจากนี้นะฮะนี่คือบทบาทของคุณพิธาแต่ว่าอีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นฝั่งของคุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคซึ่งถ้าถูกยุบพรรคตัดสิทธิ์คุณชัยธวัฒน์ไปพร้อมคุณพิธานะครับ
ครับ
แต่คนที่จะยังอยู่ต่อก็เช่นคุณศิริกัญญาตันสกุลนี่ฮะคุณพริษฐ์วัชรสินธุ์ และก็คนอื่นๆอีกซึ่งคณะนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเช่นเดียวกัน คือถ้ามีการยุบพรรคจริงๆในอีก1เดือนข้างหน้าคนที่จะรับไม้ต่อไม้แรกก็คือคุณไหมสิริกัญญา
ครับ
เพราะว่าคุณไหมไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคนะครับแต่คุณไหมยังมีความเสี่ยงในฐานะเป็น 44 สส ที่ไปร่วมกันลงชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 112 ซึ่งคาดว่าไอกระบวนการตัดสินเรื่องจริยธรรมเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้น
ครับ
หลังจากยุบพรรคอีกสักประมาณ1ปีก็แปลว่าคุณไหมอาจจะต้องรับช่วงต่อถ้ากรณีนี้เกิดขึ้นแล้วถ้าคุณไหมไปโดนอุบัติเหตุซ้ำอีกคนหนึ่งหลายคนที่คนจับตามองว่าจะรับช่วงต่อก็คือคุณไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ์
ครับ
ซึ่งอยู่คณะเดียวกับคุณชัยธวัฒน์กับคุณไหมเนี่ยแหละฮะเหมือนเขาจัดทัพไว้เลยว่าเดี๋ยวมันจะต้องเรียงต่อจากนี้ถ้านับคุณไหม เป็นรุ่น2ร่วมกับคุณพิธากับคุณชัยธวัฒน์คุณไอติมก็อาจจะเป็นรุ่น3 ที่มารับช่วงต่อแล้วเมื่อวานนี้คุณไอติมกลับจากเชียงใหม่
ครับ ครับ
ต่อที่กรุงเทพเลยนะฮะ
เมื่อวานก็คือไม่หยุดพักเลยไปเล่นน้ำแล้วไปลงพื้นที่ต่อที่ลาดกระบังพื้นที่ของชุมพลหลักคำเขต 20 กทมครับเขตเดียวของก้าวไกลที่ไม่ชนะการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครก็คือเขตที่แพ้เลือกตั้งแค่ 4 คะแนนโดยคุณชุมพลเนี่ยได้ 34,745 คะแนนแพ้คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชเพื่อไทยที่ได้ 749 คะแนน 4 คะแนนเท่านั้นเอง
ครับ
ก็ไปส่งน้ำพระห่มผ้าหลวงพ่อขาววัดลาดกระบัง ไปเล่นน้ำสงกรานต์ชุมชนเคหะร่มเกล้า
นี่ฮะคนก็ไปให้การต้อนรับคุณไอติมนะฮะคือเป็นเขตเดียวในกรุงเทพที่ก้าวไกลไม่ชนะเพื่อไทยแล้วคุณไอติมก็
ครับ
ไปลงพื้นที่ร่วมกับคุณชุมพลหลักคำนะฮะคนที่แพ้นี่แหละแต่ก็ยังไปช่วยสนับสนุนคนก็จับตามองว่าคุณไอติมอาจจะเป็นรุ่น3 แต่คุณไอติมติดปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งคือคุณไอติมอายุ31ปีฮะคุณกันทัพฮะคุณไอติมเกิดปี35ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
10 ธันวาคม 2535 นัยยะตรงนี้ก็คือว่า ถ้ารัฐบาลนี้อยู่จนครบ3ปีแล้วมีการเลือกตั้งครั้งต่อไป คุณไอติมอายุไม่ครบ35ฮะ
ครับ
35คือเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีมันจะลำบากในการที่จะ เสนอตัวเป็นแคนดิเดตคือเป็นไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นการหาเสียงในรอบต่อไปมันจะกักกักกันนิดนึงด้วยความที่คุณไอติมอายุไม่ถึงแต่ว่าถ้าหันไปดูคนอื่นในพรรคซึ่งเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณไอติม พูดถึงแล้วก็ยัง อาจจะยังชื่อเสียงไม่เท่าคุณไอติมหรือเปล่า
ครับ
คือมันเป็น step ว่าคุณธนาธรก็บุคลิกแบบหนึ่งแต่คนก็เปิดรับวงกว้างยิ่งคุณพิธายิ่งไปกันใหญ่คนไม่สนใจการเมืองก็เลือกคุณพิธาด้วยบุคลิกความมีเสน่ห์ของคุณพิธาคุณไอติมหลายคนก็จับตามองเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าหลายคนบอกติดมุมวิชาการไปหน่อยแต่ก็ยังมีเวลาพัฒนาไปได้จะติดแต่เรื่องอายุนี่แหละฮะ
อืม ครับ อืม ครับ
อย่างไรก็ตามก็มีคนบอกว่าจริงๆแล้วพรรคก้าวไกลไม่ได้มีเฉพาะที่เป็นสสนะ คนที่ทำงานเบื้องหลังที่มีชื่อเสียงหลายคนเขาอาจจะต้องดันขึ้นมาเป็นแถวหน้า
ครับ
และอายุเขาจะถึง35ปีเสนอตัวเป็นแคนดิเดตนายกได้แต่คุณไอติมก็จะเป็นอีกกำลังสำคัญในการเลือกตั้งครั้งต่อไปแล้วก็ถ้าเฉพาะหน้าอาจจะต้องมานำทัพในวัฒนะหัวหน้ารุ่น3 ถ้าคุณไหมซึ่งจะเป็นรุ่น
ครับ
2.5 และโดนไปก่อน
อืม
ในอีก1ปีข้างหน้าหรือไม่อันนี้จับตามองกันอยู่นี่คือภารกิจของทางฝั่งก้าวไกลในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะคุณไอติมก็ไม่หยุดเลย
ครับ
จบจากเชียงใหม่ต่อกรุงเทพทันทีเมื่อวานนี้
อืม อืมลงพื้นที่กันรัวๆกับสสพรรคก้าวไกลครับอืม
ครับ ครับ ทีนี้ไปดูฝั่งของนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐากันบ้างครับคุณกันทัพครับ
ครับต้องบอกว่าก็เปิดสัญญาณสู้กับก้าวไกลเต็มรูปแบบเหมือนกันครับ
ครับ
เมื่อเช้านี้ครับ 9:50 น.เนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ ไป รดน้ำดำหัวคุณทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้าครับก็ ท่านนายกก็บอกว่าไปรดน้ำขอพรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็คือใช้รถยนต์ประจำตำแหน่งเนี่ยครับเล็กซัสสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนสเสือรเรือ30กรุงเทพมหานครก็ สวมเสื้อโปโลสีขาว สวมกางเกงยีนครับ โดยวันเดียวกันเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้ลดกระจกลงเพื่อที่จะทักทายสื่อมวลชนก็ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
นี่ฮะจังหวะที่ยิ้มให้สื่อนะฮะ
ท่ามกลาง ใช่ครับผม ท่ามกลางกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีรัฐบาลเศรษฐา2ครับ ก็ทั้งนี้เมื่อเข้าไปในบ้านนายกก็ได้เข้าไปไหว้และรดน้ำดำหัวพร้อมกับมอบพวงมาลัยให้แก่นายทักษิณครับด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเช่นเดียวกันในขณะที่คุณทักษิณครับก็สวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวลายสีฟ้า ที่คอยให้การต้อนรับด้วยสีหน้ายิ้มแย้มโดยได้รับไหว้แล้วก็กล่าวขอบคุณคุณเศรษฐาก่อนที่จะไปพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวครับ
แล้วก็สัก 11 โมงออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะฮะ
จากนั้น ใช่ครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้เนี่ยที่มาเนี่ยก็คือมาตามประเพณีไทยมาสวัสดีปีใหม่แล้วก็มารดน้ำอวยพรแล้วก็นำพวงมาลัยมาไหว้ก็กราบท่านครับซึ่งคุณทักษิณก็ได้อวยพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เป็นกำลังใจในการบริหารบ้านเมืองครับ พอถามถึงเรื่องกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีเศรษฐา2ท่านนายกก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มี ส่วนมากสื่อเนี่ยก็พูดกันไปเองครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องปรับในวันใดวันหนึ่งอยู่ดีและถ้าจะปรับเนี่ยก็อยากเดี๋ยวก็ทราบกันเองก็ไม่อยากให้รัฐมนตรีที่มีรายชื่อตอนนี้เนี่ย หวั่นไหวก็นายกบอกว่าเดี๋ยวคิดว่าควรจะเร่งทำงานกันดีกว่าเพราะทุกวันมีค่าเพราะแทนที่จะวิ่งเต้นมาวิ่งเส้นก็มาหาท่านก็เท่านั้นครับ
ให้ตั้งใจทำงานดีกว่านะฮะและนักข่าวถามว่าคุยกับคุณทักษิณเนี่ยคุยเรื่องปรับครม.ไหม คุณเศรษฐาบอกว่าคุยปัญหาบ้านเมืองธรรมดาคุยเรื่องปัญหาข้าวโพดปัญหาการเผาป่าเรื่องความสะอาดบ้านเมืองแล้วก็ปัญหาเมียนมานักข่าวถามต่ออีกว่า แล้วได้เคลียร์กับรัฐมนตรีที่มีรายชื่อว่าจะหลุดไหม
ครับ
ที่เขาวิเคราะห์กันเนี่ยคุณเศรษฐาบอกไม่เคลียร์ครับเพราะผมไม่ได้เป็นคนเขียนข่าวนี้ผมไม่ต้องเคลียร์อยู่แล้วและนักข่าวก็ถามต่อว่าคุณเศรษฐาตั้งข้อสังเกตไหมทำไมมันถึงมีกระแสข่าวว่าคุณเศรษฐาจะไปควบตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม
เรื่องนี้คุณเศรษฐาก็บอกว่าไม่ทราบเลยครับแต่ว่าคงเป็นเรื่องที่ตนเนี่ยได้ไปเยี่ยมทหารแล้วก็บ้านพักของข้าราชการทหารรวมทั้งเรื่องที่ตนมีความสนิทสนมส่วนตัวกับผบ.ทบ.แล้วก็ผบ.สส.มีการยกหูพูดคุยกันได้ครับซึ่งเป็นหน้าที่อยู่แล้วในฐานะนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ได้ขอให้ท่านเนี่ยขอท่านไปว่าอยากให้ท่านเนี่ยช่วยดูแลเรื่องของชายแดนพื้นที่ทำกินของราษฎรซึ่งท่านก็ตอบสนองได้ดีครับแต่ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมาเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงหรือว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพราะสถาบันทางทหารเองทุกคนเนี่ยก็มีความเป็นมืออาชีพมีวินัยถ้าเผื่อนายกรัฐมนตรีขออะไรไปและเป็นเรื่องที่เหมาะสมเป็นเรื่องที่ถูกต้องก็เชื่อว่าทุกคนพร้อมจะทำให้อยู่แล้วครับ
ครับแม้ว่าคุณเศรษฐาจะปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี คือต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้ฮะคือหลายท่านอาจจะงงว่าตกลงเป็นเศรษฐา2 หรือเศรษฐา1ผู้รู้ทางกฎหมายท่านแนะนำแบบนี้ฮะบอกว่าน่าจะเรียกว่าถ้าปรับนะฮะน่าจะเรียกว่าเศรษฐา1/2เพราะถ้าจะปรับเป็นเศรษฐา2นั่นแปลว่านายกจะต้องออกจากตำแหน่งทีนึงก่อนเช่นคุณเศรษฐาลาออก
ครับ ครับ
แล้วสภาเลือกคุณเศรษฐากลับเข้ามาใหม่ถ้าอย่างนั้นคือล้างไพ่ใหม่ถือเป็นเศรษฐา2
ครับ
แต่ถ้าแบบนี้คือปรับย่อยนายกกันเป็นคนเดิมอาจจะเรียกว่าเศรษฐา 1/2ก็ชี้แจงแบบนี้ทีนี้กรณีของเศรษฐา1/2นะฮะกระแสข่าวปรากฏว่าเช้าวันนี้มาแรงมากเรื่องของการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีอันนี้คือให้ดูรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆตั้งไม่เต็มโควต้านะฮะเพราะว่ามันยังเหลือโควต้าหนึ่งตอนนั้นคุณพิชิตชื่นบานเนี่ย
ครับ
มีปัญหาเรื่องคุณสมบัตินิดหน่อยก็ยังตั้งไม่ครบ ทีนี้มันมีกระแสข่าวฮะเขาบอกว่าตอนแรกกับคุณเศรษฐาจะปรับเพิ่มตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งที่ขาด
ครับ
แต่ปรากฏว่าล่าสุดอาจจะปรับใหญ่ คือปรับ การใช้คนให้ถูกคนและเหมาะสมหลังจากที่รัฐบาลทำงานมาครบ7 เดือนแล้วแล้วโผที่ปรับใหม่ก็มีดังนี้ครับ
ครับล่าสุดก็คือมีกระแสข่าวว่านายกเองเนี่ยจะนั่งควบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมให้นายพิชัยชุนหวชิระเนี่ยที่เป็นที่ปรึกษาของนายกเนี่ยและเป็นประธานคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแทนครับอีกทั้งยังอยู่ระหว่างการพิจารณาเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเพิ่มเพื่อมาช่วยงานโดยที่มีชื่อของพลเอกณัฐพลนาควานิชหรือว่าบิ๊กเล็กเนี่ย เต็งหนึ่งมาเลยครับซึ่งท่านก็เป็นเตรียมทหารรุ่นที่ 20 นอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวการดันให้นายเผ่าภูมิโรจนสกุลลูกหม้อของพรรคเพื่อไทยคนสนิทของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังอีกคนด้วยครับขณะที่หลายฝ่ายยังจับตาดูว่าการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้นายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นคนสนิทของคุณทักษิณเนี่ยจะได้รับการพิจารณานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีด้วยหรือไม่
ครับคือคุณพิชิตอย่างที่ว่าไว้ฮะคราวที่แล้วมีชื่อติดโผด้วยแต่ว่าหลุดไปในนาทีสุดท้ายเพราะว่ายังมีข้อสงสัยอะไรบางอย่างเรื่องคุณสมบัติแต่ว่าครั้งนี้ถ้ากลับเข้ามาใหม่ก็แสดงว่ามั่นใจแล้วหรือไม่อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากที่เห็นบนหน้าจอแล้วนะฮะยังมีชื่อของอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินซึ่งก็มีข่าวลือว่าอาจจะมาเป็น
ครับ
รองนายกด้านกฎหมายหรือไม่เพราะ
ครับ
ถ้ารวมแล้วเนี่ยถ้าเอาออก4แล้วมันยังมีโควต้าเดิมค้างอยู่อีก1ก็แปลว่าจะเอาเข้าใหม่ได้5คนไม่นับคุณเศรษฐานะฮะอันนี้4คนนี้รวมกับอาจารย์ชูศักดิ์หรือไม่ทีนี้ฝั่งของ4คนที่จะถูกปรับออกเนี่ยก็เป็นกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับคุณสุทินคลังแสงคุณหมอชลน่านศรีแก้วจากกลาโหมและสาธารณสุข
ครับ ครับ
และอาจจะรวมไปถึงรัฐมนตรีช่วยอีก2ท่านคุณเกรียงกันตินันช่วยมหาดไทยซึ่งไปอยู่กับภูมิใจไทยคือเขาเป็นกระทรวงนั้นภูมิใจไทยทั้งกระทรวง
ครับ
มีคุณเกรียงเป็นเพื่อไทยคนเดียวหลายคนก็บอกทำงานค่อนข้างจะยากแต่คุณเกรียงบอกผมก็เต็มที่แล้วเช่นเดียวกับคุณชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งช่วงต้นๆดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเข้าขากับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ
จากพลังประชารัฐแต่ที่สุดก็ทำงานกันมาได้4ท่านนี้มีชื่อว่า อาจจะถูกปรับออกแล้วก็อาจจะมีข่าวลือแว่วๆว่าคุณหมอชลน่านอย่างน้อย
ครับ
อาจจะได้รับการตอบแทนให้ไปเป็นประธานสภาแทนอาจารย์วันนอร์หรือเปล่าอันนี้ก็อีกกระแสหนึ่งส่วนคนที่บอกว่าข่าวว่าจะสลับคือคุณสุดาวันดูเหมือนจะไม่แล้วนะฮะ
ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก่อนหน้านี้มีการปล่อยข่าวอยู่เป็นระยะเลยบอกว่าจะถูกปรับออกจากเก้าอี้ล่าสุดนายกเนี่ยยืนยันเองเลยครับว่ายังให้ความไว้วางใจให้ทำตำแหน่งเดิมครับ
ครับคือถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าออก4แล้วก็จะกลับเข้าไปใหม่4บวก1โควต้าเดิมที่เหลืออยู่นะครับทีนี้เนี่ยกรณีของพรรคร่วมอันนี้น่าสนใจฮะคุณผู้ชมฮะพรรคร่วมรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเนี่ยน่าจะไม่มีการปรับแต่ว่านอกเหนือจากเพื่อไทยแล้วพรรคพลังประชารัฐเป็นอีกพรรคหนึ่งซึ่งโควต้าก็ค้างอยู่ที่หนึ่งเพราะตอนนั้นคุณไผ่ลิกเนี่ยมีชื่อไปแล้วแล้วก็ถูกดึงออกด้วยเรื่องคุณสมบัติก็แปลว่าโควต้าค้างอยู่ที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ล่าสุดเนี่ยมันมีกระแสข่าวฮะโดยคุณไพศาลพืชมงคลอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีก็คือเป็นทีมงานของพลเอกประวิตร
อืม
คุณไพศาลโพสต์ข้อความเมื่อวานบอกว่าให้จับตาดูการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งต่อไป ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงซึ่งเป็นจุดอ่อนของรัฐบาลนี้ สถานการณ์ความเป็นไปได้คือลุงป้อม
ครับ
พลเอกประวิตรอาจจะกลับคืนสังเวียนมาเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง เพราะว่ามีปัญหาในประเทศป้องกันเหตุไม่คาดฝันและปัญหาประเทศเพื่อนบ้านปัญหาระหว่างชาติมหาอำนาจแล้วลุงป้อมสามารถทำงานได้ทันทีโอ้โห
อืม
คือถ้าเป็นไปตามนี้น่าสนใจฮะคือโควต้าพลังประชารัฐมันเปิดอยู่ที่หนึ่งจริงๆฮะแต่อย่างที่หลายท่านทราบกันอยู่ว่า ช่วงหาเสียง พรรคก้าวไกลเขาไปเปิดประเด็นมีเราไม่มีลุง
ครับ
แล้วตอนหลังกระแสก็กดดันไปที่เพื่อไทยที่สุดเพื่อไทยก็ต้องพูดเหมือนกัน
อืม
ว่าไม่มีลุง ลุงตู่ท่านไปแล้วไปอยู่ในอีกตำแหน่งหนึ่งลุงป้อมยังอยู่ในแวดวงการเมือง
ครับ
ทีนี้ล่ะฮะ อันนี้คือจะกลับมาจริงๆหรือเปล่า
ครับ
แล้วคนจะกลับไปทวงอะไรเพื่อไทยหรือเปล่าหรือ
อืม
สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วเวลามัน7 เดือนมันก็น่าจะเพียงพอแล้ว
ครับ
แล้วประเทศจำเป็นต้องการ connection ของพลเอกประวิตรเพราะว่าด้านหนึ่งต้องยอมรับฮะ connection กับประเทศเพื่อนบ้านพลเอกประวิตรทั้งในฐานะเคยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเคยเป็นผบ.ทบ.เคยเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงท่านก็มี
อืม ครับ
อาจจะเอามาช่วยเติมเต็มให้รัฐบาลหรือไม่อันนี้จับตามองกันว่าโควต้าพลังประชารัฐจะเอาลุงป้อมกลับมาหรือไม่
อืม
ส่วนพรรคอื่นๆรวมไทยสร้างชาติก็พอมีข่าวมาบ้างนะฮะ
ครับ รวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็มีแรงกระเพื่อมถึงการปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีพอสมควรเหมือนกันครับก็โดยเฉพาะเก้าอี้ของนายอนุชานาคาศัยครับรัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ยก็ถูกจับตาว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเหมือนกัน
ครับ
รวมถึงเก้าอี้ของนายกฤษดาจินะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยคลังด้วยโดยนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเนี่ยหัวหน้าพรรคก็ยังคงนั่งตำแหน่งเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเช่นเดิมครับเหมือนกันกับนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลครับที่ยังคงรั้งกำแหงกับรั้งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมตามเดิมครับซึ่งก็คาดว่าความชัดเจนเนี่ย การปรับครม.นายกรัฐมนตรีครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นวันที่ 18 เมษายนในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ได้เลื่อนออกไปจากวันที่ 16 เมษายนครับ
ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูวันพฤหัสบดีนี้นะครับจะมีความคืบหน้าอย่างไรผมทิ้งท้ายความเคลื่อนไหวทางฝั่งรัฐบาลถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานนี้คุณทักษิณตอนที่อยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็เปิดให้มีการรดน้ำดำหัว
อืม ครับ
คุณทักษิณก็มีประโยคสำคัญคือถ้าคุณพิธาจะทิ้งท้ายคมๆไว้อีก1 เดือนหลังจากนี้ คุณทักษิณก็มีเหมือนกันนะครับคุณทักษิณบอกว่า เชื่อมั่นว่านายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีจะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ปีนี้อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าต้นปีรัฐบาลใช้งบไม่ได้ต้องใช้งบประจำไปก่อนงบลงทุนก็ยังไม่มีแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปจะดีขึ้น ปีหน้ามั่นใจว่าบ้านเมืองจะดีขึ้น ที่ผ่านมาตนไปไหนเห็นความแห้งแล้งก็เอ็นดูประชาชนและคิดว่าเป็นหน้าที่ที่อดีตนายกคนหนึ่งที่ยังรักบ้านเป็นห่วงบ้านเมือง ก็ต้องเข้ามาช่วยอยากจะขอให้พี่น้องมีกำลังใจไม่นานทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมขอให้ทุกคนมีกำลังใจมีความสุขทุกคน
ครับ
นั่นเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าหลังจากนี้คุณทักษิณจะมา back up รัฐบาลเต็มที่หรือไม่ในฐานะอดีตนายกที่รักบ้านรักเมืองแล้วก็
อืม
ในนัยยะทางการเมืองก็คือการเปิดศึกสู้กับก้าวไกล
ครับ
เต็มรูปแบบทั้งการชิงเชียงใหม่คืนแล้วก็ชิงเรตติ้งความนิยมนำไปสู่การเลือกตั้งครั้งต่อไปนี่คือภาพรวมการเมืองร้อนๆและการปรับครม.
อืม ครับ
หลังสงกรานต์แน่ๆฮะครับ
อืม
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ